ในวันนี้นะครับจะมาแนะนำให้รู้จักกับคันธนูราคาไม่แพงคันหนึ่งครับที่เป็นคันธนูที่ผมว่าใครที่อยากจะได้คันธนูสักคันเนี่ยสำหรับไปการยิงเล่นยิงสนุกๆเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นคันธนูที่น่าสนใจมาก ตัวนี้นะครับเป็นคันธนูของยี่ห้อ Epic Archery นะครับที่มีชื่อว่า Helix Helix ตัวนี้เป็นคันธนูลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น Hunting Recurve นะครับก็คือเป็นคันธนู Recurve ที่มีความยาวค่อนข้างสั้นกว่าคันธนู Recurve ที่เขาใช้ในการแข่งขัน อย่างตัวคันตัวนี้ครับตัว riser ตัวด้ามมันเนี่ยจะมีความยาว 19 นิ้วนะครับพอใส่กับตัว limb ไปแล้วเนี่ยความยาวคันทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ 62 นิ้ว เพราะฉะนั้นตัวคันเนี่ยมันจะรู้สึกว่าจะสั้นๆนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวคันตัวนี้จุดเด่นของมันก็คือว่ามีน้ำหนักคันที่เบามาก ตัวด้ามตรงกลางตัวนี้เป็นวัสดุอลูมิเนียมอลลอยที่น้ำหนักเบาเลยนะครับถ้าเราลองถือเนี่ยเราจะรู้สึกว่าตัวคันตัวนี้มีน้ำหนักเบามากๆครับ ข้อดีของคันรุ่นนี้นะครับมีหลายอย่างเลยหนึ่งก็คือเป็นคันที่เราสามารถจะยิงได้หลายแบบครับก็คือตัวคันเนี่ยเราสามารถยิงเปล่าๆแบบนี้เป็นลักษณะของคัน hunting recurve หรือว่าคัน traditional ที่ยิงโดยไม่ใส่ศูนย์ไม่ใส่อุปกรณ์อะไรเลย ก็สามารถใช้ยิงได้ครับหรือว่าใครที่ต้องการจะยิงเป็นคันแบบ bare bow นะครับหรือว่ายิงแบบ recurve ก็สามารถจะใส่อุปกรณ์เสริมได้ใส่ weight ใส่ stabilizer plunger หรือว่าศูนย์เล็งก็สามารถจะใส่ได้หมดเลยครับทำให้เป็นคันธนูแบบเริ่มต้นที่ราคาไม่แพงที่สามารถจะยิงได้อย่างสนุกเลยครับ โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวลองมายิงคันนี้กันดูครับ ตัว Epic Helix ตัวนี้ สำหรับคันตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเป็นตัวคันที่มีน้ำหนักเบามากเวลาเราถือเนี่ยรู้สึกว่าเบามากนะครับ เราสามารถยิงเป็นลักษณะแบบนี้ที่เป็นคันเหมือน traditional เป็นอุปกรณ์ที่ไม่ต้องใส่เลยยิงคันเปล่าๆแบบนี้ก็สามารถใช้ยิงได้นะครับ ตัวน้ำหนักดึงสายนะครับ ตัวน้ำหนักดึงตัวนี้เราสามารถจะเลือกได้มันจะมีตั้งแต่ 25 ปอนด์ 30 ปอนด์ เพิ่มไปทีละ 5 ปอนด์สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ๆนะครับก็อาจจะเอาที่ประมาณ 25 ปอนด์แบบนี้อย่างตัวที่ผมยิงตัวนี้คือ 25 ปอนด์ก็สามารถจะดึงได้สบายๆยิงได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าใครที่ต้องการให้มันหนักขึ้นแรงขึ้นก็อาจจะเลือกเป็น 30 ปอนด์หรือน้ำหนักที่มากกว่านี้ได้ครับ สำหรับคัน Epic Helix ตัวนี้นะครับก็แล้วแต่ครับใครที่มีอุปกรณ์อย่างอื่นอยู่แล้ว ก็อาจจะเอาเฉพาะตัวคันธนูเปล่าๆอย่างเดียว ลักษณะแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใครที่มีอุปกรณ์อื่นก็สามารถจะเลือกเป็นตัวแพ็กเกจที่ทาง Archery Thai เนี่ยเราจัดไว้ให้ครับถ้าเป็นแพ็กเกจแบบนี้ก็จะมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างสำหรับเอาไปใช้ยิงได้ทันทีเลย ก็จะมีตัวคันธนูแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวลูกธนูเป็นลูกธนูคาร์บอนของ Gold Tip รุ่น Warrior นะครับที่มาพร้อมกับปีกขนนกแบบนี้ 6 ลูกนะครับอยู่ในชุด มีตัวแผ่นหนังตัวนี้นะครับตัวแผ่นหนังรองนิ้วตัว finger tab แบบนี้เป็นตัวรองนิ้วเวลาที่เราดึงสายธนูจะได้ไม่เจ็บนิ้วนะครับแล้วก็จะมีเชือกเส้นนี้ครับเราเรียกว่าสายขึ้นคัน ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการถอดประกอบคันธนูตัวนี้ครับ สำหรับคันธนูรุ่นนี้นะครับสามารถจะถอดเก็บได้ครับก็คือมันจะมีสามารถจะถอดออกมาเป็น 3 ชิ้นแบบนี้ทำให้เราสามารถจะเวลาเดินทางเนี่ยใส่รถไปเนี่ยได้สะดวกมากนะครับวิธีการประกอบตัวนี้นะครับเราก็จะเอาตัวลิ้มเนี่ยคือตัวปีกมันนะครับใส่เข้าไปที่ตัวด้ามที่ตัว riser ตรงนี้ โดยที่ตัวคันเนี่ยมันจะมีตัวประแจหกเหลี่ยมตรงนี้มาให้อันหนึ่งนะครับซึ่งถ้าทำหายก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นเบอร์มาตรฐานที่เราสามารถจะหาซื้อได้ทั่วไป เวลาเราประกอบเข้าไปนะครับก็คือเราจะถอดน็อตตัวนี้นะครับตัวที่อยู่บนด้ามตัวนี้ ไขออกมาเลยนะครับถอดออกมาก่อนเลย หมุนออกมานะครับแล้วเราก็จะใส่ตัวลิ้มเข้าไปตัวลิ้มมันเนี่ยครับปีก2ชิ้นตัวนี้มันจะมีด้านบนกับด้านล่างมันจะไม่ได้มีเขียนบอกไว้แต่ว่าลายมันจะไม่เหมือนกันวิธีสังเกตก็คือตัวปีกที่อยู่ด้านล่างนะครับมันจะมีตัวหนังสือเขียนไว้เป็นตัวเลขแบบนี้ว่าน้ำขนาดน้ำหนักเท่าไหร่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีลายอยู่ด้านหลังส่วนตัวที่อยู่ด้านบนตรงนี้ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นพื้นเรียบจะไม่มีสีนะครับ เวลาใส่เข้าไปก็เหมือนเราจับเหมือนเราถือคันปกติครับด้านบนด้านล่างแบบนี้นะครับเอาด้านบนใส่เข้าไปที่ด้านบนแบบนี้แล้วก็ไขน็อตตัวนี้เข้าไปให้แน่นครับ ต้องไขเข้าไปให้สุดไขเข้าไปให้แน่นนะครับถ้าเราใส่ไม่แน่นเวลาเรายิงไปเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาได้ ใส่ด้านไหนก่อนก็ได้นะครับอย่างนี้ผมใส่ด้านบนก่อนปุ๊บไขเข้าไปให้แน่นเสร็จเราก็ใส่ตัวด้านล่างแบบเดียวกัน โอเคคราวนี้พอเราไขตัวปีกลิ้มนะครับตัวนี้ด้านบนด้านล่างเข้าไปแน่นแล้วต่อไปเราก็จะใส่ตัวสายธนูครับ สายธนูที่มีมาให้นะครับมันจะมีห่วงสองข้างสองปลายตรงนี้จะขนาดไม่เท่ากันนะครับมันจะมีห่วงใหญ่กับห่วงเล็ก เวลาเราใส่นะครับเราจะใส่ห่วงใหญ่ก่อนเสมอใส่จากด้านบนนะครับใส่เข้าไปที่ริมด้านบนรูดเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็มาเกี่ยวห่วงเล็กที่ริมด้านล่าง ต้องทำตามขั้นตอนแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาแบบนี้ ต่อไปนะครับเราก็จะใช้ตัวเชือกตัวสายขึ้นคันตัวนี้นะครับในการประกอบคันธนู เวลาเราใส่นะครับเราจะปลายด้านเล็กตรงนี้มันจะมีปลายสองข้างเหมือนกันนะครับจะมีอันใหญ่กับอันเล็กเราจะเอาอันเล็กเนี่ยสวมที่ด้านบนนะครับที่ปีกด้านบนแบบนี้ แล้วก็เสียบตรงปลายตรงนี้นะครับให้มุมมันเนี่ยอยู่ด้านเดียวกับสายธนูแบบนี้แล้วก็ ตัวด้านล่างเนี่ยเราจะเอาสายฝั่งอันใหญ่สวมเข้าไปตรงปลายเข้าไปให้สุดแบบนี้ครับ คราวนี้ขั้นต่อไปนะครับพอเราใส่เชือกเข้าไปแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะเอาเท้าเหยียบที่ตัวเชือกสายขึ้นคันตรงนี้ไม่ต้องเหยียบที่สายธนูนะครับเท้าเหยียบที่เชือกเฉพาะเชือกตัวนี้ เหยียบไว้แบบนี้นะครับมือนึงเนี่ยเราจับไว้ที่คันธนูนะครับแล้วดึงคันธนูขึ้นมาให้คันธนูมันโค้งขึ้นมาอีกมือเราก็เอื้อมลงไปแล้วก็รูดสายธนูตรงนี้ให้เข้าไปเกี่ยวที่ปลายของตัวลิ้มแบบนี้ให้มันเข้าร่องแบบนี้แล้วก็ลงช้าๆครับ เวลาถอดออกก็ทำเหมือนแบบกันนะครับทำย้อนกลับก็คือเราดึงคันธนูขึ้นมานะครับให้สายธนูหย่อนแล้วก็ปลดสายธนูออก สำหรับการยิงคันธนูแบบนี้นะครับทุกครั้งที่เรายิงเสร็จต้องปลดสายออกนะครับห้ามขึ้นคันให้สายธนูเนี่ยมันตึงค้างไว้ตลอดเพราะว่าถ้าเราขึ้นทิ้งไว้เนี่ยตัวปีกตรงนี้มันจะโค้งตลอดครับทำให้มันล้าแล้วก็อายุการใช้งานจะสั้นลงเพราะฉะนั้นก็คือเวลาเรายิงนะครับก็ขึ้นสายยิงเสร็จก็ถอดสายออกจะเก็บแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะถอดเก็บเป็นชิ้นๆก็ได้ครับ คันธนูตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเราสามารถจะยิงเป็นแบบ traditional นะครับก็คือยิงเป็นคันเปล่าๆไม่ต้องใส่อุปกรณ์อะไรเลยนะครับหรือว่าใครที่อยากยิงเป็นแบบสไตล์ barebow ก็สามารถจะใส่ตัว plunger นะครับใส่ตัว weight น้ำหนักถ่วงตรงนี้ไปได้หรือว่าใครอยากจะเปลี่ยนอารมณ์เป็นการยิงแบบคัน recurve ที่ใส่ศูนย์เล็งหรือว่าจะใส่ stabilizer ยาวก็สามารถใส่ได้หมดเลยครับทำให้เป็นคันธนูที่เราสามารถจะใช้ยิงได้ทุกแบบจริงๆไม่ว่าความต้องการของเราครับอยากยิง recurve barebow traditional สามารถจะใช้คันนี้ยิงได้ทุกแบบเลยครับ นอกจากเราจะทำคันนี้นะครับเป็นคัน Tradition Bare Bow Recurve แล้วนะครับอีก option หนึ่งที่เราสามารถจะแต่งกับคันตัว Epic Helix ตัวนี้ได้ก็คือ เราสามารถจะทำเป็นลักษณะเหมือนกับ Bow Hunting เป็น Bow Hunter แบบนี้นะครับใส่ตัวศูนย์ pin เข้าไปนะครับใส่ quiver สำหรับเสียบลูกธนูบนคันธนูเข้าไปเป็นเซตแบบนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ผมว่าเท่แล้วก็น่าใช้สุดๆเลยครับ คัน Epic Helix ตัวนี้นะครับก็จะมี 2 สีให้เลือกครับก็คือมีสีดำแล้วก็เป็นสีเงินแบบนี้นะครับก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหน เราจะเลือกเป็นคันเฉพาะคันเปล่าแบบนี้นะครับหรือว่าจะเลือกเป็นแพ็กเกจที่ทาง Archery ไทยเราจัดไว้ให้ หรือว่าจะแต่งคันเป็นลักษณะต่างๆเป็นคัน Hunting เป็นคัน barebow ก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับทำให้คันธนูคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันธนูที่ราคาไม่แพงนะครับยิงสนุกแล้วก็สามารถจะเอาไปยิงได้รูปแบบแล้วแต่เราเลยเราอยากแต่งคันแบบไหนก็สามารถจะเล่นได้หมดเลยครับ